จะคิดว่าการเล่นเล็กๆน้อยๆจะสามารถทำความสะอาดเสมหะจากทั่วร่างกายได้ อย่าไม่เชื่อเด็ดขาด คุณใช้เองแล้วจะรู้ แม้แต่เสมหะที่รุนแรงก็กลัวสิ่งนี้ ใช้ดีไหม คุณใช้เองแล้วจะรู้
กลางดึกไอแล้วเจ็บหน้าอกและหลัง เสมหะเก่าเหนียวและขับออกไม่หมด เสียงหายใจเหมือนเครื่องสูบลม เดินขึ้นบันไดหอบเหมือนวัว แน่นหน้าอกใจเต้นแรงหน้าซีด วิธีหนึ่งที่จะช่วยให้คุณปรับปรุง
ฉันพูดหลายครั้งแล้ว โรคหลอดลมอักเสบเรื้อรังไอมีเสมหะหายใจลำบาก ไม่ใช่แค่อยู่บ้านพักฟื้นไม่กี่วันแล้วจะหาย ปอดอักเสบ ขยะที่สูดเข้าไปอุดตันในทางเดินหายใจ หากไม่สามารถระบายออกได้จะรู้สึกไม่สบายที่ลำคอ เรอแอลกอฮอล์ไม่หยุด คอมีเสมหะเหนียวเสมหะสีเหลืองเสมหะสีขาว เสมหะเก่าไม่สามารถขับออกมาได้ กลืนไม่ลง หายใจถี่ แน่นหน้าอก ใจสั่น เมื่อเวลาผ่านไป อาการกลับมาเป็นซ้ำอีก คุณสูดลมหายใจเย็นก็ไอและหอบไม่หยุด อย่าลากอีกเลย ลองใช้มัน แม้แต่ไอและหอบที่รุนแรง กลัวแคปซูลทองคำนี้ ยานี้ได้รับการรับรองมาตรฐาน โอ ที ซี อย่างเป็นทางการสำหรับการรักษาอาการไอมีเสมหะและหอบ เลือกต้นหม่อนเจ็ดใบที่มีฤทธิ์บรรเทาอาการไอขับเสมหะและเสริมปอดเป็นวัตถุดิบ สารสกัดจากยอดอ่อน หนึ่ง กิโลกรัม เม็ดยาเล็กๆ หนึ่ง เม็ด ดูดซึมได้ดีและมีความเข้มข้นสูง คุณมีอาการไอแห้งเรื้อรัง กินมันถ้าคุณมีอาการไอเรื้อรัง มีเสมหะมากเสมหะเหนียวไอไม่ออก กลืนไม่เข้า กินแล้วเดินขึ้นบันไดก็หอบเหนื่อย แม้กระทั่งตอนกลางคืนยังไอหอบแน่นหน้าอกใจสั่นหน้าซีด ยังคงกินมันดีกว่า ยาลูกกลอนน้ำมันคนทีเขมาขับเสมหะและบำรุงปอด ยึดมั่นทานหนึ่งเม็ดหลังอาหารทุกวัน สารสกัดจากสมุนไพรซึมลึกเข้าสู่ปอด ทำความสะอาดขยะที่สะสมในปอด บำรุงหล่อเลี้ยงทางเดินหายใจที่เสียหาย แท้จริงแล้วการแก้ไขปัญหาจากต้นตอ ปรับปรุงปัญหาการไอมีเสมหะและหายใจลำบากในผู้สูงอายุ ลิงก์ฉันวางไว้ใต้คลิปวิดีโอแล้ว คลิกเพื่อดำเนินการ รับโปรส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์กลับบ้าน